สวัสดีครับ คุณครูคนไหนที่ได้ไฟล์ที่ผมส่งไปให้นะครับ ครูเข้าไปเช็คที่ Google Drive นะครับ มันจะมีไฟล์ตัวนี้ครับขึ้นมาเห็นไหมครับ ที่เป็นแบบทดสอบกลางภาคเรียนที่เป็นแบบฟอร์มแบบนี้ครับ แต่จะไม่มีชื่อวิชากับระดับชั้นเห็นไหมครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้ว คุณครูอย่าเพิ่งดับเบิลคลิกลงไปแก้ไขนะครับ เพราะอันนี้ผมแค่แชร์ตัวอย่างมาให้เฉยๆ พอคุณครูได้ไฟล์ที่ผมแชร์มาให้แล้ว รบกวนคุณครูเอาเมาส์ไปชี้นะครับ หรือคลิกที่ไฟล์นี้แล้วคลิกขวาครับ หรือคลิกที่ไฟล์แล้วก็ดูจุดๆ3จุด ถ้าใครใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วคุณครูจะเห็นมันจะมีคำคำหนึ่งขึ้นมาครับ คือคำว่าทำสำเนาเห็นไหมครับทำสำเนา ให้คุณครูกดคำว่าทำสำเนาครับ ลงไปครับ มันจะทำการทำสำเนาแบบฟอร์มที่ผมส่งไปให้ครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งสำเนาอีกหนึ่งชุดเห็นไหมครับ มันจะมีคำนำหน้าว่าสำเนาเห็นไหมครับ อันนี้แหละครับ คือคุณครูได้ทำการ Copy หรือทำสำเนาแบบฟอร์มที่ผมส่งไปให้ ฉะนั้นคุณครูจะสามารถทำการแก้ไขกับไฟล์เอกสารที่เป็นสำเนาตัวนี้ครับ ได้เลย ส่วนไฟล์ที่เป็นตัวอย่างที่ผมส่งไปให้คุณครูไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ อันนั้นเป็นแค่ตัวอย่างที่ผมส่งไปให้เฉยๆ ถ้าคุณครูทำการแก้ไขมันจะแก้ไขให้หมดทุกคนเลยที่ผมส่งไปให้นะครับ เพราะผมแชร์ให้ทำงานร่วมกันนะครับ ฉะนั้นคุณครูทำการทำสำเนาเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีไฟล์ที่ทำสำเนาขึ้นมาใหม่1ไฟล์ คุณครูมองแค่ไฟล์นี้ไฟล์เดียวครับ ที่มันสำเนาขึ้นมา คุณครูก็ทำการแก้ไขได้เลยครับ ดับเบิลคลิกลงไปแล้วก็สามารถแก้ไขเป็นของคุณครูได้เลย เช่นเปลี่ยนชื่อวิชา เปลี่ยนระดับชั้นได้เลย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็แก้ไขแบบทดสอบต่างๆ ตรงนี้ได้เลยครับ ว่าครูจะมีทั้งหมดกี่ข้อนะครับ โอเคครับ